สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะครับ มีเพื่อนสมาชิกถามมาหลังไมค์ว่า เอ๊ะ พุทราหิมะขาว ยังมีตัวท้าชิงอีกเหรอ นะครับ ผมก็ตอบแบบนี้นะครับว่าที่ไต้หวันเนี่ย เอ่อ เบอร์สิบสามนี่คือใหม่ล่าสุดแล้วครับ อ่า เป็นพันธุ์ที่นิ่งแล้วนะ นักวิจัยเขาก็ยืนยันว่าเป็นพันธุ์ที่นิ่งแล้วนะครับ <coughs> คือใหม่ล่าสุดแล้วมันยังมีใหม่กว่านี้คือยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีตัวไหนมาท้าชิงนะครับผม ที่ตลาดไต้หวันเนี่ยมันมีที่ที่เป็นที่นิยมนะ ที่ ฮิตฮอต ดอท คอม อยู่ในตลาดไต้หวันเนี่ยมีไม่เกินสามเบอร์นี่แหละครับนะพุทราน้ำผึ้งเบอร์สิบเอ็ดนะพุทราน้ำอ้อยเบอร์สิบสองแล้วก็พุทราหิมะขาวเบอร์สิบสามนี่แหละครับนะครับ ก็จะมีพันธุ์ซานมู่พันธุ์ใบกลางแล้วก็พันธุ์ตี้หว่างอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ไม่เยอะนะครับ พันธุ์จัมโบ้ก็ไม่ไม่ค่อยนิยมปลูกกันแล้วนะครับ พูดง่ายๆก็คือมันอร่อยนะครับ เกษตรกรถึงเป็นที่นิยมนะครับ ส่วนชื่อทางราชการเขาก็อีกแบบนึงนะครับ แต่ว่าพอพ่อค้าที่ไต้หวันเอามาขายเนี่ยก็จะเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อขายนะครับ ชื่อทางราชการเขาเนี่ยเบอร์สิบสามเนี่ยครับ ชื่อทางราชการเขาก็อีกแบบหนึ่งนะครับส่วนพ่อค้าเนี่ยเอามาเปลี่ยนชื่อขายนะครับ เปลี่ยนชื่อขาย เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์นะครับนะครับ อันนี้ก็คือเบอร์สิบสามนั่นแหละครับเสเทียนโฮเนี่ย เสเทียนโฮก็คือพุทราหิมะขาวเบอร์สิบสามนะครับ พ่อค้าเอามาเปลี่ยนชื่อเป็นเสเทียนโฮนะครับ ชื่อเดิมของเขาก็คือเสลี่นะเสลี่ไทหนงซือซานห้าวเสลี่นะครับ <coughs> เบอร์สิบสองก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เบอร์สิบเอ็ดก็เปลี่ยนชื่อนะครับ ก็มีไม่เกินนี้แหละครับนะ เบอร์สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเนี่ย ก็ปลูกเบอร์สิบสามก็ให้ผลผลิตเร็วหน่อยนะครับ อายุการเก็บเกี่ยวหลังดอกบานก็ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ เก็บผลได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพันธุ์เบานะครับ เบอร์สิบสองนะ พุทราน้ำอ้อยก็ หนึ่งร้อยสามสิบ วันนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ วันหลังดอกบานก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับ ส่วนเบอร์สิบเอ็ดก็เป็นพันธุ์หนักหน่อยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ วันนะครับ ก็คือถ้าปลูกทั้งสามเบอร์เนี่ยนะ ในสวนเราปลูกทั้งสามเบอร์เนี่ย ก็จะมีพุทรากินยาวไปเลยนะครับนะ กินยาวไปหลายเดือนเลยนะครับ วันนี้ก็มีคิวจัดส่งนะครับ ต้นพุทราหิมะขาว ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าสวนลุงล้านจัดส่งจริงนะครับ จัดส่งจริง แล้วก็พอดีมีเพื่อนถามมาหลังไมค์ว่าพุทราหิมะขาวยังมีตัวท้าชิงอีกเหรอนะครับ ผมก็เลยมาไขปัญหานี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ อันนี้ก็ล็อตนี้ก็จะมีพุทราหิมะขาวนะครับกำลังดอกเลยนะครับ ใบสวยนะครับล็อตนี้ใบสวยมากนะครับ ส่งสิบต้นนะครับพุทราหิมะขาวสิบต้น แล้วก็น้อยหนาสับปะรดนะครับน้อยหนาสับปะรดขายเป็น ชุดนะครับชุดละสี่ต้นนะครับ แล้วก็ ฝรั่งหงจ้วนปาเลอร์นะครับหงจ้วนปาเลอร์ก็คือฝรั่งหงจ้วนนะครับ ที่ไต้หวันเขาเรียกหงจ้วนแค่นี้นะครับ หงจ้วนปาเลอร์นะครับแต่เราไปคุ้นชินกับหงเป่าซื้อนะครับก็เลยเรียกเป็นว่าฝรั่งหงจ้วนซื้อนะครับที่จริงที่ไต้หวันเขาเรียกแค่หงจ้วนนะครับฝรั่งหงจ้วนนะครับหงจ้วนปาเลอร์นะครับ ก็ มีเพื่อนสมาชิกสั่งมานะครับ ตอนแรกผมจะเอาลงสวนหมดแล้วนะครับอันนี้เป็นต้นล้างรากนะครับ ก็เลยตัดสินใจเก็บไว้นะครับเพราะว่ามีถามมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีล็อตนี้มีส่งพุทราห้าสิบด้วยนะครับ พุทราห้าสิบนะครับ พุทราห้าสิบนี้เอาไว้ช่วยผสมเกสรนะครับ คือหลายท่านถามมาพุทราห้าสิบกับพุทราหิมะขาวอันไหนดีกว่ากันครับ ผมก็เลยว่าเอ้ยพุทราห้าสิบเขาไว้ผสมเกสรครับพี่นะครับผสมเกสรให้พุทราหิมะขาวถามว่าถ้าไม่ผสมเกสรติดไหมก็ติดนะครับแต่ว่าที่ไต้หวันเขาใช้พุทราห้าสิบช่วยเพราะว่ามันจะทำให้ประสิทธิภาพของผลดีกว่าการไม่ผสมนะครับส่วนพุทราห้าสิบก็คือพุทราหวานยุคแรกๆของของไต้หวันนะครับ ความหวานประมาณสิบสามบิกนะครับสิบสามบิกนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดู ผลของพุทราห้าสิบนะครับ พุทราห้าสิบก็มีผลนะครับมีผลนะครับ อันนี้ผลยังไม่แก่เต็มที่นะครับ ก็เก็บไว้ดูนะครับ นี่ครับก็ติดผลเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นพุทราหวาน ยุคแรกๆนะครับ นี่ต้นสูงท่วมหัวแล้วนะครับ คือจะติดลูกเยอะมากเลยนะครับพุทราห้าสิบเนี่ยนะครับ ส่วนมากเขาจะใช้ เอาไว้ผสมเกสรให้พุทราหิมะขาวนะครับ พอผสมเกสรเสร็จติดลูกอะไรเสร็จเขาก็ตัดออกนะครับตัดออกไม่ให้มันแย่งอาหารกันนะครับ ก็ทำความเข้าใจกันประมาณนี้นะครับ คือบางคนมาใหม่ๆไม่รู้ไม่ได้ศึกษาจากช่อง YouTube ของผมนะครับ ก็ไปลองศึกษาดูย้อนหลังได้นะครับผมทำลงไว้ใน YouTube หมดแล้วนะครับ ใครที่ต้องการพุทราหิมะขาวก็ ทักมาได้เลยนะครับที่สวนลุงล้านนะครับ สำหรับใครที่กังวล เรื่องการขนส่งต้นไม้นะครับไม่เคยสั่งต้นไม้ออนไลน์ก็จะกังวลว่าเอ๊ะ จะ ส่งยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็เป็นการส่งแบบใส่ตะกร้าส่งนะครับ นี่ก็จะ พันกระถางแบบนี้นะครับใช้เทปพันนะครับ แล้วก็แพ็คนะครับแพ็คใส่ตะกร้านะครับวันนี้มีน้องๆมาช่วย สามคนนะครับ เป็นสองคนเคยเคยแพ็คแล้วนะครับอีกคนนึงก็เป็นน้องใหม่นะครับ ก็จะใส่ตะกร้าแบบนี้นะครับ เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะครับ เป็นวันประถมนิเทศนะครับ ประชุมผู้ปกครองเสร็จก็มาเลยทั้งชุดนักเรียนนะครับ ก็ฝึกให้น้องทำนะครับ ก็ให้ตังไป ห้าสิบบาทบ้างร้อยบาทบ้างนะครับ เอาไปไว้เป็นทุนการศึกษานะครับ มาฝึกทำงานพิเศษนะครับ โรงเรียนอะไรวะเนี่ย ทจห
ผมจะหัน
ถ้าจะหวย โรงเรียนทุ่งยาหันนะครับ มสองนะครับมหนึ่งนะครับ มาช่วยกันแพ็คนะครับ
แล้วก็เอาอ้อมมานี่
แพ็คเสร็จมันก็จะใส่ตะกร้าแบบนี้นะครับ นะครับ ใส่ตะกร้าแบบนี้นะครับ
นี่ก็เสร็จ
ตะกร้านี้ใส่ได้สองต้นนะครับ ข้างในก็จะมีค่ายกลนะครับ เป็นเชือกระโยงระยางนะครับ เอ่อ แล้วก็มีป้ายพุทราหิมะขาวให้นะครับ ตึงทั้งสี่ทิศนะครับ ตึงหนาแน่นนะครับ ไม่ต้องกลัวการ แตกหักนะครับ การที่ต้นไม้เสียหายนะครับ เพราะว่าเราตึงกันหนาแน่นนะครับ